สวัสดียามเช้าจ้า เจ็ดโมงเช้านะจ๊ะเนาะ มื่อนี้อีพ่อเพิ่นสิปิดหูนี่เท่เจ้า รูนี้เนาะนี่ เพิ่นกอยกอยดินอัดไว้แล้ว เพิ่นจะปิดหูนี้ แล้วก็ เรามีดินอยู่กองหนึ่งเนาะ ซ้ายขวา แล้วแต่เพิ่นสิเอานะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสายๆสิไปถ่ายทั้งอันหลังให้เบิ้งเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้สิเอาบอนเฮือนสะก่อน เพราะว่าถ้าเรา ถมดินเต็มเราเดินสายน้ำมันก็จะน่าดูเนาะ มันก็สีง่ายกว่าจ้ะเจ้า ส่วนข่อยกับเผา งาไม้เนาะจ้ะเนาะงาอัน ใบไผ่ ลื้อออกจากหนองก็เลยเผาซะก่อน เช้านี้ แล้วก็อีพ่อก็ให้เราเฮ็ดของเราเนาะจ้ะเนาะสายๆก็สิทำความสะอาดบ้านจ้า เมื่อวานเราก็ทำแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวานไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย มื่อนี้ก็สิเฮ็ดอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตอนบ่ายสิไปหาผ้าม่านมาติดจ้า เราจะไปหาผ้าม่านมาติดเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดผ้าม่านเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ข้างหลังตัดเบิดแล้วเนาะ ตัดหมดแล้ว อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว พ่อบ้านกับมามากไว้จ้ะ พอเราขนเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะรดน้ำนะจ๊ะเนาะพี่น้องแล้วก็ อันเอาน้ำมักหวดเอาน้ำมักรดเอา ขี้งัว ไฟทั้งเทิงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หดซุมือซุมือ เดี๋ยวมันก็ยุบลงจ้ะ เราต้องได้ใช้เนาะจ้ะเนาะ สวะ <laughs> คน สวะ ข้างกำแพงเนาะทำถึงโน่นแล้ว เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเจ้า เพิ่งมาได้วันนี้วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ มาได้ประมาณสิบห้าสิบหกมื้อแล้วจ้ะเนาะ ข้างหลังก็ เกลี้ยงแล้วจ้า นี่อันนี้รถนี้ข้างหลังเราจะ ไม่แตะแล้ว เอาไว้เสริมบอนใดเป็นหลุมเป็นหยังกระตักไส้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้นี่ละ อีพ่อ กะคน ใบ ตะไคร้แห้งหญ้าแห้งเนาะจ้ะเนาะเอาไปกอง เอาไปมักอยู่พุ่นละ ให้เราเฮ็ดไปเรื่อยๆ ส่วนข่อยทางนี้ก็รดต้นไม้เนาะ รดต้นไม้รด อันนี้พ่อบ้านทำ ข้างๆให้เสร็จแล้วเนาะ เวลาหดต้นไม้มันก็สิบ่ได้ไหลหนีแหละท่าเจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิพรวนเนาะจ้ะเนาะพรุ่งนี้เราจะพรวนดิน นี่ มื้ออื่นสิพรวนดินให้หดได้จับดีได้หยังจับดีเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิค่อยๆตัดแต่งลงอีก ให้มันประมาณเพียงเอิกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เริ่มกองใหม่แล้ว เอาอันเป็นก้อนก้อน นี่จ้าพ่อบ้านกำลังทำตรงนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆเถอะเจ้า เอาอันเป็นก้อนเป็นโงนก้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ มะพร้าว พอใส่ขี้งัวไปจักหน่อยขี้งัวหมักก็ เริ่มสีเขียวออกแล้วจ้ะ เริ่มสีเขียวมาแล้วอ่ะ ก็ให้พ่อบ้าน จัดการอยู่นี่เนาะส่วนข่อยก็หดต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้ยัง เอาฝั่งนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พาดูผลงานพ่อบ้านทำ เป้ย อีพ่อเอ้ย เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ เอา ได้เครื่องนี้มาแล้วพี่น้อง ได้ครึ่งนี้มาแล้ว แต่ไปเบิ้งบัดนี้ไปเบิ้งว่าข่อยได้งานหยังมันนี่เนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เฮ็ดอยู่นี่ผู้เดียว ขยะตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ขยะมื้อเช้าก็นี่ละพี่น้อง เผามื้อเช้านี่มาแต่เช้าก็เผาแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ พ่อบ้านก็รวมข้างๆเสร็จหมดแล้วที่กองไว้บอนนี่นะพ่อใหญ่เพิ่นรวมให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อยอีกสเต็ปหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานข่อยเนาะ เราก็นี่แหละ กอน้ำไม้หวกหลังห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะป๊าด เต็มเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังดึง ดึงลงมาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็ได้กอหนึ่ง แล้วก็มุมนี้ มันไปถูกหลังคาเนาะหลังคาห้องน้ำเลยจ้ะเนาะ อันนี้อีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะ มีอยู่สองกอ ดึงมากองไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมือไหม จังจัดการ นี่ เพราะว่ามืออื่นสิไปหาผ้าม่านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราทำความสะอาดบ้านด้วยวันนี้ เดี๋ยวไปหาผ้าม่าน มาใส่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ มาใส่บ้านสวนแล้วก็สิได้มานอนนี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง